คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านมาดูรวมหวยหุ้นวันที่ สามสิบ นะคะ ก่อนอื่นมาดูผลของวันที่ ยี่สิบเก้า กันก่อนเนาะ นิเคอิช่วงเช้านะคะ สองศูนย์ ไม่เข้านะคะ แปดสอง นะคะ ไม่เข้าเนาะ มาดูนะคะ บ่ายนะคะ หกหนึ่ง ท่านไหนที่วิ่งหนึ่งนะคะ ก็เข้า หกหนึ่ง หนึ่งสี่ เข้าตรงๆ เลขที่ต้องเน้นให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เนาะ มาดูจีนช่วงเช้าเข้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นตัวกลับเนาะ ศูนย์สาม เพื่อนๆคะเข้าเป็นตัวกลับค่ะ มาดูช่วงบ่ายนะคะ เก้าแปดศูนย์ ไม่เข้าค่ะ เสียดายมากเลยนะคะ เลขในตารางมีเลขแปดและเลขศูนย์ค่ะ สองตัวล่าง สามเจ็ด เข้าตรงๆเลยนะคะ มาดูตัวต่อไปค่ะ ห้างเสง ศูนย์สอง นะคะ เพื่อนๆ ไม่เข้านะคะ สองแปด ไม่เข้าค่ะ สี่หนึ่งศูนย์ เพื่อนๆคะ เราเข้าตรงๆนะคะ สองศูนย์ ไม่เข้านะคะ เพื่อนๆ ไต้หวันค่ะ หนึ่งเก้า ท่านไหนที่วิ่งเลขหนึ่งนะคะ ก็จะเข้าเนาะ หนึ่งเก้า ค่ะ สองสอง ไม่เข้านะคะ เกาหลี เก้าแปด ไม่เข้า หกเจ็ด ไม่เข้านะคะ เพื่อนๆ สิงคโปร์ เก้าสี่เก้า ท่านไหนที่รูดเลขสี่ค่ะ ก็จะเข้า สี่เก้า นะคะ สามเก้า ไม่เข้านะคะ อินเดีย เก้าหกหก ไม่เข้า เก้าสาม ไม่เข้านะคะ อียิปต์ค่ะ สามศูนย์หก ไม่เข้านะคะ แปดหก ไม่เข้า รัสเซียค่ะ เก้าเจ็ดเจ็ด ไม่เข้านะคะ ห้าหก ไม่เข้าค่ะ มาดูเยอรมันค่ะเพื่อนๆ ศูนย์เก้าห้า ไม่เข้า สี่หนึ่ง มาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงๆเนาะ สี่หนึ่ง มาสามรอบค่ะ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ แล้วก็ สี่หนึ่ง นะคะ มาดูอังกฤษค่ะ เจ็ดห้าห้า ไม่เข้า แปดห้าแปด นะคะ เสียดายมากเลยนะคะ เลขห้ากับเลขแปด แต่ต้องไม่ได้เจาะให้เนาะ หุ้นไทยนะคะเพื่อนๆ สี่สาม เราเข้าเป็นตัวกลับ เป็นตัวที่ต้องเน้นให้ด้วยนะคะ เนาะ ส่วนสองหกไม่เข้านะคะเพื่อนๆมาต่อนะคะวันที่สามสิบเลขในตารางนะคะเพื่อนๆเลขกำลังวันเนาะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขหกเลขสามเลขเก้าเลขสองแล้วก็เลขสี่นะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะเด่นเลขสามและเลขเก้านะคะมาดูเลขสามกันค่ะมีสามศูนย์นะคะสามหนึ่ง สามสอง สามสี่นะคะเลขเก้ามีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหกนะคะตัวกันเป็นเลขหกนะคะทุกคนกันไว้เผื่อเลขเด่นทั้งสองตัวของเราหลุดเนาะเลขหกนะคะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ส่วนอันนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบส่วนตัวนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบตัวเดียวกับต้อมก็ซื้อตามได้นะคะต้อมชอบนะคะเพื่อนๆเลขข้างบนค่ะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะสองหนึ่งหนึ่งสอง สี่หนึ่งหนึ่งสี่และตัวสุดท้ายนะคะเก้าสี่สี่เก้าค่ะวิ่งรูดนะคะเลขเด่นวิ่งเลขสามรูดเลขเก้าค่ะเพื่อนๆคะต้อมจะเน้นให้หกชุด สามศูนย์ สามสอง เก้าหนึ่ง เก้าสาม หกสามนะคะและตัวสุดท้ายเนาะสองหนึ่งค่ะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญด้วยนะคะต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย